สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวตุ๊กตาค่ะ วันนี้ชวนมาทำขนมจีนน้ำยากุ้งกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วทานกับผักสดแบบนี้เลย หอมอร่อยตำน้ำพริกเองหอมมากเลยค่ะทำไม่ยุ่งยากเลยเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันค่ะสำหรับลูกชิ้นที่เห็นนี้นะคะ เป็นลูกชิ้นที่ทำเองนะคะ ถ้าใครสนใจวิธีการทำลูกชิ้นปลานะคะ เดี๋ยวตาจะทำลิงก์เอาไว้ให้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมของวิธีการทำน้ำยากุ้งกันค่ะ เรามาดูส่วนผสมเครื่องปรุงที่จะทำน้ำยากุ้งกันนะคะ วันนี้ก็จะมีพริกแห้งเม็ดใหญ่ค่ะ นี่แบบนี้เลย แล้วก็จะมีเม็ดเล็กแล้วแต่ชอบเลยนะคะ ส่วนเครื่องแกงก็จะมีข่า ข่า ขมิ้น กระชาย กะปิ มีใบมะกรูด กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ แล้วก็ผิวมะกรูดค่ะ อันนี้หน้าตาน่าเกลียด เพราะว่าแช่แข็งเอาไว้นะคะ เครื่องปรุงต่างๆที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือกุ้งนะคะ เพราะว่าเราจะทำน้ำยากุ้งกันเนาะ ก็จะมีกุ้งค่ะ แล้วแต่ชอบเลยวันนี้มีกุ้งที่เป็นกุ้งขาวมั้ง ติดมันด้วยก็ดี มีกะทินะคะ น้ำปลา มีน้ำตาลปี๊บค่ะ ปรุงรส ส่วนอันนี้เป็น optional หรือว่าใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นปลาอินทรีเค็มค่ะ ใส่เพื่อความหอมของน้ำยาของเรานะคะ เมื่อดูส่วนผสมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทำน้ำยากันเลย Ingredients: dry chili, the big one and small one, up to you, you want spicy or less. The next gonna be finger root, turmeric, galangal. This one is kaffir lime fruit, so I just use the skin, so I have to peel out. It's kinda difficult to find in the America. Lemongrass, shallot, garlic. This one is kaffir lime leaf, shrimp paste, shrimp, coconut milk, fish sauce, palm sugar. If you not have palm sugar, you can use the regular sugar. This one is salt mackerel fish. It to salt, it make the dish is smell so good. So you can find in the Asian store also in the frozen section.
That's all ingredient. Let's get start to make น้ำยากุ้ง I start with the hot water. So I turn heat about medium. I gonna boil ingredient like chili. This is the big one, so I gonna cut small. พริกแห้งเม็ดใหญ่เอาเมล็ดข้างในออกนะคะ ต้มเลย And the small dry chili. พริกนี่ตามชอบนะคะ เสร็จแล้ว I gonna add finger root ต้มลงไปเลย กระชายค่ะ This one turmeric. Turmeric make it soup yellow. Galangal ข่านะคะ ขมิ้น ใส่ลงไปต้มเลย ผิวมะกรูดค่ะ Kaffir lime skin. Garlic กระเทียมค่ะ ชาลอต หอมแดงค่ะ Lemongrass ตะไคร้ I gonna add the coconut milk ใส่ส่วนที่เป็นหางกะทิลงไปค่ะ เก็บหัวไว้ผัดกับน้ำพริกนะคะ So I gonna simmer the my ingredient about twenty to thirty minutes until everything is soft. เดี๋ยวเราจะต้มไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาเปื่อยนุ่มค่ะ น้ำแกงกะทิของเราจะได้หอมๆค่ะ This is after twenty minutes. If everything is soft, I gonna remove. เดี๋ยวเราจะตักเครื่องแกงนะคะ สมุนไพรทั้งหลายแหล่ เดี๋ยวเราไปปั่นกันค่ะ ใส่ในโถปั่นก็ได้นะคะ Use food processor. ใส่กะปิไปเลยนะคะ ในช่วงที่เราปั่นค่ะ Add the shrimp paste. After I remove the herb and the chili, now I gonna add my shrimp to cook. หลังจากที่เราเอาเครื่องแกงออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวตาจะลวกหรือว่าต้มกุ้งลงไปในน้ำที่เราต้มพริกเนี่ยแล้วนะคะ นี่ค่ะ กุ้งของเราติดมันด้วย จะได้อร่อยอร่อย ใส่ลงไปเลย So I'm gonna cook the shrimp.
ไม่ต้องคนนะคะ เดี๋ยวจะเหม็นคาว ปล่อยให้เขาเดือด I gonna let it boil about five minutes or until the shrimp is cooked well. So I going to remove the shrimp. เดี๋ยวปล่อยให้เขาเดือดนะคะ ไม่ต้องคน พอกุ้งสุกก็เดี๋ยวเราจะตักขึ้นค่ะ The shrimp is cooked well. Remove the shrimp. กุ้งสุกแล้วนะคะ ก็ตักขึ้น Cut small piece of the shrimp. หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เราจะได้ปั่นง่ายๆ เราจะนำกุ้งนะคะ ที่เราหั่นแล้ว เดี๋ยวเรามาปั่นรวมกับน้ำพริก ที่เราปั่นเอาไว้เนาะ The next, add shrimp with the curry paste we mix with the pro food processor. ใส่กุ้งนะคะ รวมปั่นกับน้ำพริก Turn on low heat. ใส่กะทิเลยค่ะ Add coconut milk หัวกะทินะคะ หลังจากเราเคี่ยวกะทิได้สัก สี่ห้า นาที กะทิเริ่มกระจุยกระจายกระเด็น <laughs> เดี๋ยวเราจะใส่น้ำพริกเลยค่ะ Add curry with the shrimp we mix. ใส่ลงไป ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ Mix well with the coconut milk. เนื้อน้ำยาก็จะละเอียดแบบนี้นะคะ น้ำที่เราต้มกุ้งแล้วก็ต้มพริกแล้วก็เครื่องแกงเอาไว้นะคะ เราจะใส่ผสมกันไปเลยค่ะ This is the broth I saved from the first time I boil the chili and the herb. ใส่หางกะทิด้วยค่ะ ที่เราเก็บเอาไว้เหลือเอาไว้นะคะ This is the leftover the coconut milk. ฉีกใบมะกรูดใส่ลงไปจะได้หอมๆค่ะ Kaffir lime leaf. จะใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ Salt Palm sugar น้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่เท่านี้ก่อน แล้วค่อยๆชิมนะคะ จริงๆรสก็ตามชอบเลยนะคะ Fish sauce ชอบแบบไหนเค็มหวานก็แล้วแต่ ช้อนก่อน สองช้อน เดี๋ยวค่อยชิมกัน หอมจัง หอมเครื่องแกง ปรุงรสเสร็จแล้วก็ชิมกันนะคะ เทส เพิ่มความอร่อย ใส่ลูกชิ้นปลาด้วยค่ะ น้ำยากุ้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทานกับขนมจีนนะคะ เห็นไหม สีสวยงาม แล้วก็ทานกับลูกชิ้นด้วย ลูกชิ้นปลานี่ทำเองนะคะ เดี๋ยวจะทำลิงก์ไว้ให้ วิธีการทำลูกชิ้นปลาไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ทำกันง่ายๆ ขาวๆ นุ่มๆ เด้งๆ นะคะ ทานกับน้ำยาแบบนี้อร่อยเลย This is well done น้ำยากุ้ง I'm gonna show you how to put in the plate. เส้นขนมจีนค่ะ ที่ต่างประเทศก็ใช้ประมาณแบบนี้นะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ เส้นเล็กหรือว่าเส้นใหญ่ อันนี้ก็เป็นเส้นพอประมาณนะคะ อันนี้จากเกาหลี This one the noodle I use for my curry. It look like this. They call the Asian style noodle. สะเด็ดน้ำแล้วเราก็ได้เส้นขนมจีนแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาขนมจีนที่เราต้ม ก็ไม่ต้องทำให้มันเป็นจับเจิบอะไรหรอกนะคะ <laughs> ทำทานเอง ใส่ลงไป เนี่ยนะคะ ก็จะมีผักเครื่องเคียง I eat with the vegetable. So any kind of vegetable you have, so you can eat with the น้ำยาขนมจีนต้องราดชุ่มๆถึงจะอร่อยเนาะ เอาแค่นี้ก่อน ส่วนลูกชิ้นก็ใส่เข้าไป เต็มพิกัด นี่ค่ะ ขนมจีนของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำยากุ้งนะคะ ขนมจีนน้ำยากุ้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทานกับผักสดแบบนี้ เรียบร้อย ทานร้อนๆนะคะ อร่อยแล้วสำหรับลูกชิ้นเดี๋ยวตาทำลิงก์ไว้ให้นะคะ ตาหวังว่าทุกคนคงชอบวิดีโอที่ตาทำกันนะคะ ชอบช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปทานก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามตามาตลอดนะคะ แล้วผู้ชมใหม่ๆนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วชอบวิดีโอที่ตาทำนะคะ กรุณากด subscribe กดติดตามตาด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ จะได้ไม่ขาดตอนนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ไปละค่ะหิวแล้ว บ๊ายบายค่ะ This is well done Thai noodle with shrimp curry sauce. It look like this in Thailand called ขนมจีนน้ำยากุ้ง Super yummy and popular in Thailand. You can find everywhere. So I hope you guys can make at home and follow me step by step. It's super easy. And believe me, you're gonna like this. I hope you guys like this video. Please subscribe my channel. I have the Thai new recipe come out every week. Thank you for watching. See you next time. Bye bye.